สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง 788 ครับนะครับ ก็อันดับแรกกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งแล้วก็ยกนิ้วให้ผมด้วยนะครับเนาะกดกระดิ่งกด ติดตามนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับลูกค้าทุกคนทุกท่านที่ไว้ใจกันเข้ามานะครับกราบขอบพระคุณครับอันนี้เบอร์โทรติดต่อผมนะครับ 062-982-6469 ครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลย นะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลย ก็ add ไลน์มาก็ได้นะครับค้นหาด้วยหมายเลขค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับ add บ้านเขียวมานะครับก็สแกน QR code ก็ได้หรือคลิกลิงก์ด้านใต้นะครับผมมีลิงก์ให้ด้านใต้นะครับกดคำว่าเพิ่มเติม นะครับก็มีลิงก์ให้นะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับในคอมเมนต์หรือในเขาเรียกว่าในแสดงความคิดเห็นเนาะก็ถ้า ผมส่งลิงก์ไปก็เพื่อความปลอดภัยก็ไม่ต้องกดนะครับไม่ต้องกดนะครับเนาะเพื่อเป็นการ ป้องกันนะครับมิจฉาชีพนะครับมาทุกรูปแบบเอฟดูดลงดูดเงินอะไรเงี้ยนะครับเนาะไม่ต้องกดนะครับ ผมแจ้งเตือนทุกคลิปนะครับทุกคลิปก็อันนี้ก็ไลน์ผมจะเด้งขึ้นนะครับถ้า add ไลน์มานะครับเด้งขึ้นประมาณนี้ชื่อไลน์ผมอันนี้หมายเลขบัญชีผมนะครับหมายเลข2หมายเลขนี้เท่านั้น นะครับ2หมายเลขนี้เท่านั้นอันนี้ ชื่อนามสกุลนะครับชื่อนามสกุล เจ้าของบัญชีนะครับนี่ชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชีนี้เท่านั้นนะครับชื่อนี้นามสกุลนี้เท่านั้นนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นใดๆก็ตามนะครับเรื่องการส่งของนะครับ 2-3 วันถ้าไม่ได้รับของแจ้งผมมาได้นะครับแจ้งผมมาได้นะครับผมอาจจะลืมส่งหรืออาจจะติดขัดเรื่องอะไรนะครับบางทีร้านเขาปิดอะไรเงี้ยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ส่งอะไรเงี้ยครับหรือขนส่งเขาอาจจะมีเขาเรียกว่าบางสถานที่บางที่นะครับเนาะรถเขาไม่พอพนักงานเขาเรียกว่าอะไรบุคลากรเขาไม่พอนะครับอาจจะส่งช้าหน่อยนึงนะครับหรือติดขัดอะไรยังไงนะครับผมจะได้ติดตามของและแจ้งไปได้นะครับ สำหรับเรื่องเลขขนส่งนะครับผมมีให้นะครับผมมีให้เฉพาะลูกค้าเท่านั้นที่ คนอื่นนี่ผมจะไม่ให้นะครับผมจะไม่เปิดเผยนะครับเพราะผมจะป้องกัน เขาเรียกว่าป้องกันใน ข้อมูลรั่วไหลนะครับก็ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้แจ้งผมมาได้นะครับผมจะมีให้นะครับผมจะมีให้นะครับแจ้งผมมาได้ไปธุระอะไรเงี้ยนะครับถามทักถามมาโทรถามมาก็ได้นะครับว่า ถ้าสมมติใครที่โทรมานะครับว่าของถึงอะไรยังไงตรงไหนนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนะครับถ้าของมันยังไม่ถึงเนาะ แจ้งผมมาได้ครับ ก็ถ้า ของไม่ถึงหรือได้ช้ายังไงก็ต้องกราบขออภัยนะครับเนาะมันก็ติดอุบัติเหตุหลายอย่างนะครับ <laughs> ผมเคยแจ้งเตือนไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น สมิงยางตันนะครับ เนื้อปอกนะครับลงยานะครับ สวยๆนะครับ ของหลวงพ่อไฉนนะครับ ของหลวงพ่อไฉนนี่ครับหลวงพ่อไฉน ฉันทสาโรนะครับนี่ครับเนาะต่างประเทศเขาสรรหากันเยอะนะครับ ต่างประเทศนี่ครับ เป็นเนื้อปอกลงยานะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับนี่ สวยๆด้านหลังมี จีวรมีเกศานี่ครับ หลวงพ่อติดด้วยนะครับ นี่เป็นยันตะกร้อนะครับ ยันตำนานนะครับ ยันที่ สายเหนียวเขารู้จักกันดีนะครับ ไม่ว่าจะทุกสายนะครับ ที่เป็นขึ้นชื่อว่ายันตะกร้อนะครับ ขึ้นชื่อว่ายันตะกร้อนี่ก็จะ สายเหนียวนะครับ ดีที่สุดนะครับ <coughs> ขออภัยครับ <laughs> ขออภัยขออภัยนี่ครับ สวยงามครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเต่านะครับ เต่า หลวงปู่ศิลานะครับ2567นะครับเอ๊ะวันนั้นใครถามถึงเนาะ นะครับ นี่ครับมีเต่าเข้ามาแล้วนะครับ เต่า อันนี้เป็น เต่าตัวใหญ่นะครับ จะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เต่ารอ นี่ครับ เต่าเลื่อนนะครับพญาเต่าเลื่อน พญาเต่าเลื่อนนี่ครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะ นี่ครับ หมายเลข ชัดเจน นี่ครับ เอาอันนี้องค์หลวงพ่ออีกองค์หนึ่งตัวนี้ อันนี้เป็น เขาเรียกว่า ยังก็ ไอ ตัวนี้เขาติดนี่ เล่นรุ่นใดล่ะ ผมก็ลืมเนาะ พยัคฆ์ เจ้าสัว <laughs> ผมลืมรุ่นต้องขออภัยนะครับ ลืมรุ่นนะครับ ต้องขออภัยนะครับ พยัคฆ์เจ้าสัวนะครับ เป็นเสือตัวแรกนะครับ นี่ครับ เสือตัวคู่นะครับ ซึ่งเสือตัวคู่นี่จะเป็น เสาหลักนะครับเนาะแต่เป็นเสาธงนั่นเป็นเสือที่ สักนะครับสัก เป็นเสือลายสักนะครับ ที่ปักเสาธงนะครับ อันนี้ถ้าปักเสาหลักนี่เป็นเสือตัวคู่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อปอกนะครับลงยาแดงนี่ครับลงยาแดง นี่ครับ พยัคฆ์เจ้าสัวอันนี้ก็เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับ แต่ราคายังไม่สูงนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีเกิดประสบการณ์นะครับ ของหลวงพ่อนี่จะเกิดประสบการณ์ รู้สึกว่าน่าจะทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นที่เกิดประสบการณ์ที่ท่านสร้างขึ้นมานะครับ แล้วปลุกเสกเดี่ยวด้วยนะครับปลุกเสกเดี่ยวนะครับ เข้มขลังนะครับ ตามฤกษ์ตามยามนะไม่ใช่ว่าจะ ปลุกเสกตอนไหนก็ปลุกเสกได้นะครับเนาะบางทีวันนี้มีฤกษ์3ฤกษ์ก็ปลุกเสก3ทีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะ อันนี้นะบางทีหลวงพ่อตื่นมาตี 4ตี 5อะไรเงี้ยตี 3ก็มีนะครับเนาะตื่นมาตี 3เงี้ยมานั่งปลุกเสกนะครับ ของท่านเองนะครับนี่ครับเนาะนี่ ท่านจะปลุกเสกเข้มขลังนะครับ เน้นพิธีเน้นฤกษ์เน้นยามนะครับ เน้นวาระนะครับเนาะอันนี้เป็นเหรียญหันข้างนะครับ พยัคฆ์เจ้าสัวของหลวงพ่อไฉน นะครับ หลวงพ่อไฉน อันนี้เสก9วาระนะครับเนาะปิดตา3จักรวาลนะครับ ปิดตา3จักรวาล นี่ครับปิดตา3จักรวาล นี่ครับ ปิดตาตะมุตะมินะครับน่ารักนะครับเนาะ <laughs> ผู้หญิงห้อยก็ได้นะครับ ผู้ชายห้อยก็ดีนะครับ5425นะครับนี่ครับโคดสอเสือนะครับ เนื้อสำริดนะครับเนาะเนื้อสำริด นี่ครับปิดตายันยุ่งนะครับนี่ อันนี้ก็คนก็ถามหาเยอะนะครับปลุกเสก9วาระนะครับเนาะอันนี้ก็ยี่ก็ฮงนะครับ อันนี้ก็ มีประสบการณ์ตั้งแต่ออกแรกๆเลยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น ถูกรางวัลที่1นะครับเนาะล่าสุดปีนี้ก็มีคนถูกนะครับ เพราะรุ่นนี้นะนี่ครับ อันนี้ก็เป็นตำหนิเดิมๆของเหรียญก็คือจมูกนะครับจมูกจะโดน น่าจะทุกเหรียญนะครับเหรียญที่สวยๆนี่เขาส่งไปแก้นะครับเนาะเหรียญที่สวยๆเขาส่งไปแก้กับโรงงานนะครับ โรงงานเขาปั๊มให้ใหม่นะครับ นี่ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ด้านหลังเป็นยี่กอฮง นี่ครับ อันนี้ก็ โชคลาภค้าขายเงินทองนะครับ เกี่ยวกับโชคลาภค้าขายเงินทองยี่กอฮงนะครับนี่ ครับเป็นเหรียญยี่กอฮง วันนี้ผมนำเสนอรุ่นนี้นะครับ ของหลวงปู่ศิลาเหมือนกันนะครับ ปิดตายอดเศรษฐีโกดล้านนะครับของสามสิงห์นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเป็นพระปิดตารุ่นแรกและรุ่นเดียวนะครับ ที่ปลุกเสก ครบทุกจังหวัดนะครับเนาะ77 จังหวัดนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับนี่ครับ ปลุกเสก อันนี้เป็นตะกรุดทองคำนะครับ โอ้เขาก็เล่นหากันสูงอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเนื้อล่างๆนี่เนื้อแบบไม่ฝังตะกรุดนี่ รู้สึกเล่นกันนี่ 5,000 นะครับ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ อันนี้ก็ ตะกรุดทองคำนี่เหมือนรุ่นนี้ก็ ราคาอยู่ที่ 9,000 ถึง 12,000 13,000นะครับ แล้วแต่ความสวยงามนะครับเนาะอันนี้ก็ผมก็ได้มามีพี่ท่านหนึ่งอยากได้นะครับ สนใจผมก็ตามหานะครับ อันนี้ก็ราคาถือว่าราคาไม่แรงนะครับ เพราะตำหนินะครับกำไรนะครับกำไรเป็น ตำหนิหน่อยนึงนะครับ นี่ก็ราคาพี่เขาก็พอใจนะครับเพราะอันนี้มันเป็นตำหนินี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูตำหนิตรงนี้ก็คือว่า มันเป็นมาตั้งแต่ปั๊มนะครับเนาะมันก็จะมีกระเทาะมีอะไรหน่อยนึงนะครับเขาเรียกว่าอะไรเวลาปั๊มนะครับเนาะมันไม่ติดขึ้นมานะครับ เม็ดมันเป็นเม็ดมวลสารหลุดลงไปนะครับนี่ครับเนาะแล้วก็เป็นตะกรุดทองคำนี่ครับฝังตะกรุดทองคำโอ้ก็เล่นหากันสูงอยู่เหมือนกันนะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดรุ่นนี้นี่น่าจะ น่าจะออกปีที่แล้วนะครับ ออกปีที่แล้วนะครับเนาะออกปีที่แล้วนะครับนี่ โอ้ราคาก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับ ไปเงียบๆนะครับเนาะรุ่นเนี้ยก็ถ้าใครมีกำลังก็น่าเก็บน่าสะสมนะครับเนาะก็ดีไม่ดีก็ขึ้นตีคู่กับรุ่นจินดามณีก็ได้นะครับ ปิดตาจินดามณีก็ได้นะครับนี่ครับเนาะนี่ มีหมายเลขมีโค้ดนะครับปลุกเสก77 จังหวัดนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับ มีรุ่นแรกและรุ่นเดียวด้วยนะครับ ที่ปลุกเสกเยอะขนาดนี้นะครับ77 จังหวัดนี้ก็ดีไม่ดีปลุกเสก โอ้ปลุกเสกทั้งวันก็77 วันก็2 เดือนกว่า3 เดือนเนาะ <laughs> โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนาะก็จริงนะครับเนาะนี่77 จังหวัด นี่ สวยงามอลังการครับราคาไปเงียบๆเหมือนกันนะครับเนาะในกระแสนี่ถามว่ากระแส นี่ผมยังไม่รู้สึกว่าจะแบบ แรงหรือกระแสแบบ กระหึ่มมาอะไรเงี้ยนะครับเหมือนรุ่นทั่วๆไปที่ว่าราคาแรงๆอะไรเงี้ยนะครับเนาะเหมือนรุ่นที่ว่าฮิตฮอตอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็ไม่เชิงกับว่าที่ว่า จะฮิตจะฮอตอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าราคานี่ก็ไปแบบ โอ้ไปแบบม้ามืดเหมือนกันนะครับรุ่นเนี้ยนะครับเนาะถ้าใครมีกำลังผมว่าได้จะเก็บไว้ก็ดีนะครับสักองค์สององค์นะครับรุ่นเนี้ยนะครับก็อันนี้ผมได้มาราคา 6,000 กว่าบาทนะครับ 6,000 กว่าบาทเพราะว่านี่ตรงนี้กระเทาะนะครับตามจริงเขาขายกันนี่เขาขายกันเขาเปิดกันนี่ 9,000 ถึง 12,000 ตีไปราคานี่ประมาณนี้นะครับระยะนี้ช่วงนี้นะครับเนาะนี่ครับนี่เห็นไหมมวลสารนะครับชัดเจนนี่ครับมวลสารชัดเจน พระป้อมนี่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้จะมียังไม่เห็นนะครับรุ่นนี้นะครับแต่ก็ว่าน่าจะมีขึ้นมาแหละนะครับแต่ว่าคือกระแสรุ่นเนี้ย เขาเงียบตั้งแต่พระออกนะครับพระออกมาก็เงียบเลยนะครับแต่ราคานี่คือราคานี่ อันนี้เลยนะครับเนาะราคานี่ก็คือถือว่าก็พุ่งไปพอสมควรนะครับเป็นม้ามืดเลยนะครับอันนี้ผมให้ดูมวลสารนะครับเนื้อหามวลสารนะครับเนาะถ้าพระเก๊จะไม่เป็นแบบนี้นะครับเนาะพระเก๊ นี่ครับเห็นไหมเนื้อหามวลสารอันนี้โค้ดนะครับ เป็นโค้ด เป็นตัวเลขนะครับเนาะ1229นี่ครับเศรษฐีโกดล้านนะครับ อันนี้ผมให้ดูเนื้อหามวลสาร ขอบข้างเห็นไหม นะครับ ปลุกเสก เยอะนะครับหลายสถานที่นะครับหลายคือทุกจังหวัดนะครับในประเทศไทยนะครับ นี่ เป็นพระระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ <laughs> พระระดับประเทศนะครับ นี่ก็สวยนะสวยงามนะครับเนาะไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับประมาณนี้นะครับอาจจะดูไม่ชัดนี่ครับเนาะก็ใหญ่กว่าเหรียญ5หน่อยนึงนะครับผู้ชายห้อยได้ผู้หญิงห้อยดีนะครับบางคนก็เลี่ยมกรอบทองนี่ก็สวยนะ เนื้อแบบเนื้อมันเข้ากันนะพี่ถ้าสมมุติเลี่ยมทองเลี่ยมอะไรเงี้ยนะครับเนาะผมว่าสวยเลยนะพี่สวยเลยนะครับเนาะสวยเลยเดี๋ยวเจ้าของผ้านี่ เดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งเจ้าของพระก่อน เพราะว่าพี่เขาสั่งไว้นะครับ พี่เขาสั่งไว้อยากได้นะครับเนาะ ก็ตกลงกันไว้ พระมาถึงแล้วพี่ เดี๋ยวผมอาจจะใส่ซองให้เพิ่มเติมอีกหน่อยนึงนะครับ พอดีเขาไม่ได้ใส่มาให้ ใส่ซองนี้ให้นะครับ ซองใส่ให้ ก็กล่องเขาก็ทำมาดีนะพี่ กล่องเขาก็กำมะหยี่อย่างดีนะครับ กำมะหยี่กล่องมาตรฐานนะครับ กล่องนี่ครับใหญ่เริ่มเทิ่มเลยนะครับ หรือว่าอยากจะโชว์นะครับ เอาแผ่นนี้ออกนี่ครับ แผ่นนี้ออกแล้วก็เอาซองนี้ออกก็ได้นะครับ ซองนี้ออกก็ได้ แล้วก็ใส่แล้วก็ปิดนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับนี่เขาทำมาดีนะครับเนาะ ทำมาดี นี่เราก็อันนี้ก็ได้ นี่ครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวผมจะเอามาอัปเกรดอีกทีนึงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็พระก็ผมก็มีแต่ของลูกค้านะครับ <laughs> ของผมนี่ก็ไม่ค่อยจะอันนี้นะครับ อันนี้ก็สามองค์นี้ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักมานะครับ ผมก็ช่วงนี้ผมก็หาพระให้ลูกค้านะครับ หาพระให้ลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็อันไหนที่ผมลงคลิปได้ก็เอามาลงคลิป อันไหนลงคลิปไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะจัดส่งให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ก็ไม่สามารถลงคลิปได้เนาะ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรติดไม้ติดมือกลับเข้ามานะครับ อันไหนที่ยอดฮิตหรืออะไรเงี้ยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะนำเสนอใหม่นะครับ สำหรับของหลวงพ่อนะครับ ของหลวงพ่อเดี๋ยวผมจะเอามาลงอีกเรื่อยๆนะครับเนาะ เสือตัวครูของหลวงพ่อก็ถามหากันเยอะนะครับ เดี๋ยวผมกำลังหามาอยู่นะครับ เสือตัวครูนะครับของหลวงพ่อ ก็อันนี้เบอร์โทรติดต่อผมนะครับ 062-982-6469 เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ ก็แอดไลน์กันเข้ามาก็ได้นะครับเนาะ ค้นหาด้วยหมายเลข ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับ เวลาโอนนะครับ เช็คหมายเลขนะครับ เช็คชื่อนามสกุลนะครับ ก่อนเงินออกจากกระเป๋าให้ดีนะครับเนาะ ชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับเนาะ เวลาโอนนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เช็คชื่อให้ดีๆ ถ้าเงินออกจากกระเป๋าแล้ว ผมก็ช่วยพี่ไม่ได้นะครับ พี่ต้องไปติดต่อธนาคารเอง อันโน้นอันนี้เองนะครับเนาะ ผมดำเนินการให้ไม่ได้นะครับเนาะ ก็ต้องรบกวนเช็คให้ดีๆนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโอนทางไหนก็ตามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนทุกท่านก็กราบขอบพระคุณครับนะครับ